สวัสดีครับ คลิปนี้นิตยสารแม่นาคออนไลน์นะครับ แนะนำวัตถุมงคลสายมูอีกรายการหนึ่งของท่านอาจารย์แขกมันตสยาม นั่นก็คือจิ้งจกเรียกลาภครับ เมื่อพูดถึงจิ้งจกเนี่ย คนโบราณให้ความเชื่อถือว่าจิ้งจกนี่เป็นสัตว์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ เขาสามารถที่จะบอกนะครับว่าคนที่นายของเขาที่เขามาอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยออกไปเนี่ยจะเจอกับโชคลาภหรือจะเจอกับพยันตราย ให้ฟังเสียงร้องของจิ้งจก เขาว่านะครับถ้าเกิดจิ้งจกร้องทักเนี่ยสามครั้งนะครับจะมีโชคลาภแต่ถ้าหากว่าร้องติดติดติดกันมากกว่าสามครั้ง ให้หยุดเดินทาง อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ และในเวลาเดียวกันเครื่องรางของขลังประเภทจิ้งจกเนี่ยมักจะพันเอ่อมักจะเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักเป็นหลัก จะเป็นจิ้งจกเอ่อสะดุ้งปี้หรือจิ้งจกสองหางหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างไม่น่าเชื่อ แต่จิ้งจกที่ท่านอาจารย์แขกหรือว่าเอ่อปรมาจารย์วิชาเหมาซานของเราท่านนำเสนอเนี่ยคือจีเจาะบาเครสเนี่ยไม่เหมือนกับจิ้งจกทั่วไปฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงนี้เดี๋ยวไปฟังท่านอาจารย์แขกอธิบายอย่างชัดเจนนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฟังให้ละเอียดและก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะบูชาหรือไม่บูชาดีแต่ในเวลาเดียวกันมีแฟนหนังสือแม่นาคจำนวนไม่น้อยนะครับถ้าหากพูดถึงวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกนี้เขาบูชาโดยไม่ต้องฟังคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นเพราะเขามีความเชื่อมั่นว่าอาจารย์คารวะท่านนี้ทำวัตถุมงคลดีกว่าคนอื่นและวัตถุมงคลของท่านทุกรายการที่ทำออกมาจะต้องดีกว่าวัตถุมงคลรุ่นที่ทำออกมาแล้วหากบูชาวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกแล้วไม่ได้ผลเพื่อนๆก็ไม่ต้องบูชาของใครอีกแล้วเข้าใจตรงกันนะครับว่าเงินทองนี่เป็นของมีค่าด้วยเหตุนี้เองครับท่านอาจารย์แขกท่านก็เคยโพสต์ว่าในชีวิตของท่านเนี่ยลำบากท่านอาจารย์แขกเป็นคนที่พูดง่ายๆดีกว่าว่าเป็นคนที่มีน้ำใจนะฮะแม้ว่าท่านลำบากอย่างไรก็ตามเนี่ย ตัวผมและหนังสือแม่นาคเนี่ยได้รับความเมตตาของท่านเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนนะฮะในขณะที่ท่านลำบาก ด้วยเหตุนี้ ผมถือว่าท่านเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับที่ผมกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ และสิ่งหนึ่งที่ท่านอาจารย์แขกจะพูดอยู่เสมอว่า วัตถุมงคลของท่านที่เอามาให้พวกเราพวกลูกศิษย์ลูกหาบูชาเนี่ยบูชาแล้วมันต้องเห็นผล เพราะว่าทุกคนเนี่ยพบกับหนึ่งผิดหวังเรื่องความรักกันมาแล้วสองชีวิตยากจนบูชาวัตถุมงคลที่ไม่ใช่ของจริงเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการซ้ำเติมบอกตรงนี้เลยว่าวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกทุกรายการถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภแน่นอนเลยโชคลาภนี้จะต้องที่เรียกว่าเป็นการรวยแบบไม่มีเหตุผลรวยแบบไม่ต้องการคำอธิบาย เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูจีเจ้าบาเครหรือว่าจิ้งจกเรียกลาภของท่านอาจารย์แขกมันตัดสยามนะครับว่ามีความเป็นมายังไงและผมขอฝากนะครับเพื่อนๆวัตถุมงคลอะไรก็ตามนะครับอย่ามองว่าเป็นสิ่งเหลวไหล วัตถุมงคลนี้เป็นสิ่งที่อยู่กับคนไทยมาเป็นเวลานาน สายมูบอกเลยว่าคนที่เป็นสายมู ชีวิตของเขาไม่มีคำว่าตกต่ำ ชีวิตของสายมูมีแต่ขึ้นขึ้นแบบไม่รู้จักจบจากสิ้น เข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
พอมาเป็นวันนี้พอเป็นจีจ้อเนี่ยมันเป็นวิชาของ สายสายที่เราเรียนมาก็คือสายยาวีโบราณ
ครับ
ค่ะ
มันว่าในเรื่องพลังงานธรรมชาติ
อืม
จิ้งจกเนี่ยมันร้องแม้กระทั่งบูรพาจารย์โบราณครูบาอาจารย์สมัยอดีตบอกว่าพอจะไปไหนถ้าจิ้งจกทัก
ลอง
ร้อง
เนี่ยยัง
อ่า
ทัก
หยุดนะ
หยุดอ่าใช่
ใช่
ยังไม่ให้ไปไหนไปนี่ไป
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่เลยเพราะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีผลกับพลังงานวิญญาณ
อืม
ค่อนข้างสูงในเรื่องของการเตือนภัย
ครับ
เตือนสิ่งต่างๆเนี่ยจิ้งจกร้องเนี่ยบางคนบอกจิ้งจกร้องเท่านี้เป็นมงคลจิ้งจกร้องเท่านี้ไม่เป็นมงคลจะออกจากบ้านจิ้งจกทักไม่ดีบางคนจิ้งจกตกตกใส่ตัวได้ถึงขั้นชะตาขาดก็มี
อ่าใช่ใช่
อืม
อ่าอะไรลักษณะแบบนี้แต่ในวิชายาวีโบราณเนี่ยมีวิชาหนึ่งที่เรียกว่าจีเจาะบราเค
ใช่ บาเคร
คือจิ้งจกเรียกลาภลาภในที่นี้ไม่ใช่เงินทอง ลาภในที่นี้คือสิ่งที่คุณอยากได้ทั้งหมด
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เงินทองบางคนอยากได้คู่กับคู่มาบางคนอยากได้งานกับงานมาบางคนอยากได้บ้านก็ได้บ้านมาอยากได้ที่ดินก็ที่ดินมาอยากได้ลูกค้าก็ลูกค้ามา
ทุกอย่างเลย เออ อยากได้ที่ดินอ่าเออ เออเออเออ เออแล้วแต่
มันเรียกในสิ่งที่คุณอยากได้มา
อ๋อถ้าลาภปกติคือเงินทองโชคลาภแค่นั้นเอง
อ่า เงินทอง แต่ลาภในในในจีจ้อเนี่ยในวิชาเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เราอยากได้
ใช่
เราอยากได้อะไรก็จะได้อย่างนั้น
อ่าแล้วมันก็จะเรียกสิ่งนั้นมา
อืม
อ่ามันจะเรียกสิ่งนั้นมาก็คือในตัวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันลืมตาคือเห็นตาสองข้างชัดๆอ่าสองข้างชัดๆเลยแล้วก็อ้าปาก
อืม มีลูกตาเลยใช่ไหมอาจารย์เนี่ยอ่าโทษนะครับเนี่ย มีมีมีลูกตาอยู่
อ่าอ้าปากด้วยก็คือเคล็ดว่าลืมตาอ้าปาก
อืม
มีลูกตาแล้วก็อ้าปาก
ใครพกไว้นี่ก็สามารถลืมตาอ้าปากได้ และที่หางเนี่ยกวัดดาวกับเดือนเอาไว้
อ๋อมีดาวเดือนอยู่ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
อ่าเพราะว่าอะไร คนโบราณเขาจะบอกว่า เว้นแต่ดาวกับเดือนอ่ะอย่างอื่นได้หมด
อ๋
อ่าใช่
อ่าอยากได้ดาวได้เดือนได้คือดาวเดือนได้เป็นสิ่งที่สูงสุด
อ อืม
ใครที่อยากได้ก็คือ แม้แต่ดาวกับเดือนก็ได้
อ่าอ่า
อืม
อ่าแม้แต่ดาวกับเดือนก็หางก็ตวัดเอากลับมาก็คือตวัดได้ยันดาวเดือนกลับมา
อ่า อ่าอ่า อ๋อนี่มันตวัดดาวมานะอาจารย์อ๋อ
ใช่ตวัดดาว
โอเค
ตวัดเอาดาวกับเดือนมา
อ่าอ่าอ่า
และที่สำคัญคือในสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของพวกยาวีโบราณ
อืมอืม
ที่แทนด้วยพลังงานธรรมชาติก็คือดาวกับเดือน
ครับ
พวกสายยาวีโบราณเนี่ยเขาจะนับถือพระจันทร์
อ่าใช่ใช่พระจันทร์
อ่าพระจันทร์ก็คือว่าด้วยเรื่องดาวและเดือน
อืม
แล้วว่าด้วยเรื่องเคสของปัจจุบันเนี่ยก็คืออยากได้อะไรแม้แต่ดาวแต่เดือนเนี่ย ถ้าไม่ใช่ดาวกับเดือนก็หายได้
อื
อืม
แต่อันนี้คือไม่ใช่ดาวกับเดือนกูก็จะเอา
ม กูกูก็จะเอาเพราะ
อ่าอ่า
เออเอา
หาตวัด
ยังตวัด
หมดอ่ะ
มาได้อ่า
มาได้เลย
อ่าอันนี้ก็คือ ในเชิงของรูปลักษณ์
อืม
ในความหมาย
อืม
แล้วก็ทำมาในขนาดที่พกกำลังสวย
อืม
เพราะตัวเราเองเราก็พกนะ
น่าน่าดูดู
อ่าตัวอาจารย์แขก
น่าน่าน่า
ดู
ก็พกนะ
ขอ
น่าน่า
ก็คือ
อาจารย์เนื้ออะไรอ่ะ
โดยปกติ
อ่า
เราจะพกใส่กางเกง
อ๋อพกตำ
อ่าพกใส่กางเกงเราก็จะอย่างนี้ฮะ
อ่า อ๋อมีตัวเนบตัวเนบ
ใช่แล้วก็เหน็บใส่อย่าง
อืม
อ่าเนบใส่นี่ก็ได้
นี้เลย อย่างนี้ก็ได้แต่ใส่กางเกงก็ได้เพราะว่ามันไม่เสื่อม
อ่าหรือใส่กางเกงก็ได้ แต่จริงๆจอมันพกสูงพกต่ำได้หมดใช่ป่ะอ๋อโอเค
พกสูงพกต่ำได้พกเป็นพวงกุญแจพกอะไรก็ได้
นี่อาจารย์ตัดเป็นพิงโกให้เลยนะ
พิงโก
ใช่
เออพิงโกนะ
คือในสายยวีเนี่ยผู้ชายไม่ใส่ทอง
อ๋
อื
ผู้ชาย
อ
ม
ไม่ใส่ทองคำ
ถึงว่าอาจารย์ชอบ
ชอบแต่พิงโก
พิงโก
อ่าผู้ชายเนี่ยไม่ใส่ทองคำ
อาจารย์ไม่ใส่ทองจริงนะ
ใช่โดยปกติ
อืม
น้อยน้อยอาจารย์จะใส่ทองน้อยสร้อยทองอาจารย์มีแต่น้อย
เนี่ยผู้ น้อยน้อย ใช่คือผู้ชายเนี่ยคือสายสายวิชายาวีเนี่ยผู้ชายไม่ใส่ทอง
อาจารย์จะใส่พิงโก
อืม
อ่าเขาจะใส่พวกหน้า
ใช่ อืม
หน้าพิง
อ่าอะไรแบบนี้
อ่าหน้าพิงโ
โก
อ่าหน้าแล้วเราก็เอามาทำเป็นพิงโกอะไรอย่างนี้
ก อืมอืมอืม
อันนี้คือ รุ่นใหม่เนี่ยสมัยก่อนเราทำแค่เป็นเนื้อทองสตาโลหะ
เนื้อเดียว
ค่ะ
เนื้อเดียวเลยเนื้อทองสตาโลหะเนื้อเดียว
อืมเนื้อเดียวเลย เนื้อเดียวเลย
แล้วก็เป็นเนื้อที่คนอยากได้เยอะมาก
อืม
ถูก
ในยุคนั้นก็จะมีอ่าหลวงพ่อเงินเนื้อ
อ่
ใช่
ทองสตา
า
ใช่
โลหะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็มีเบ็ดพญาพันวัง
อ่า
อืมอืม
เนื้อทองสตาโลหะ
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็มีจีเจาะ
จีเจาะ
อ่าใช่
อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงที่หาไม่ได้คือลูกสะกดขุนแผนสะกดทัพ
อ๋อโอ้โหถ้าลูกไปเลย
เนื้อทองสตาโลหะก็แพงคือเนื้อเนี่ยแพงหมดเลย
ถ้าถ้าลูกนั้นต้องไปเอา
อืม
อ่า
ที่อาจารย์แล้ว
ใช่แพงหมดกลายเป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อและแพงมาก
เพราะคุณลูกขุนแผนลูกเท่านี้เลยอาจารย์เนอะ
มันเริ่มเลย
อืม
อันนั้นโอ้โหทอง
เราก็ไม่มีเหมือนกัน
ทองไม่รู้ใช้ขนาดเยอะขนาด
ใช
อ่า
ไหนนะ
่
เนื้อทองสตาโลหะ
หนัก
คราวนี้พอมันเป็นรุ่นใหม่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีเนื้อซุปเปอร์ก็คือเนื้อนวะโลหะมหาชนวนที่เรา
ค่ะ
อืม
ผสมเอาไว้ ในการสร้างวัตถุมงคลทุกรุ่น เนื้อเนี่ยก็คือรวบรวมชนวนมวลสารแบบ สายภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานตะวันออกจนถึงเขมร
อืม
เทวาลัยลึกลงไปจนถึงขอมบายนก็มี
อาจารย์นิดนึงนะ
เอามารวมกันหมดอ่ะ
อาจารย์นิดนึงนะครับสมาชิกอะมีคำถามชอบถามผมว่า คุณก๊อฟคุณก๊อฟเนื้อนวะอาจารย์มีเยอะขนาดนั้นเหรอทำไม
โอ้มีเป็นตัน
อะไรอะไรอะไรก็เนื้อนวะ
อืม
ผมอะอยากจะพาสมาชิกไปอาจารย์นะผมพูดให้อาจารย์สมาชิกฟังหลอมเป็นแท่งคล้ายๆทองคำแท่งอะ
อ่ะถูก
โอ้โหเข้าไปดูเป็นคลังแสง
ไออยากบอกว่ายกกันไม่ไหวอ่ะใช้ยาก
มีเป็นตัน
เออ
อ่ะ
แล้วที่และที่สำคัญเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็ยังซื้อโลหะ ที่สามารถเอามาทำเป็นสูตรเนื้อนวะโบราณได้
อยู่ตลอด
เออแต่ก็เราหลอกเป็นแท่งๆใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นเทวรูป
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นพระบูชาแตกหักโบราณ
อืม
อ่าอ่าอ่าของเก่า
กำไลสำริด
ระฆัง
อ่า
อืม
อ่าทองคำโบราณอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะ
เออ
ซื้อมาถึงก็เอามาหลอมรวมกัน
คล้ายๆทองทำแท่งใช่ไหมทำเป็นเดิน
ก็ทำเป็นแท่ง
อ่าเป็นแท่งๆเออหนักหนักมากก้อนนึงนี่ยกไม่ไหวอ่ะ
แท่งแท่ง วันที่อัดรายการเนี่ยก็ยังซื้อมาจากพวกที่ขุดขุดของเก่าเนี่ย
ใช่
อืม
ซื้อเนื้อเนื้อเนื้อสำริดโบราณไปเนี่ย
อืมอืม
หนึ่งร้อยสิบโล
โอ้โห
ก็คือซื้อทุกเดือนอ่ะ คือใคร
ซื้อตลอด
เออ
ขุดขึ้นมาเจอเนี่ย พวกนี้คือเป็นเครือข่ายเราเลยเราบอก แล้วเขาก็
เออจริง
เครือข่าย
รู้อ่ะ
จริง
ขายใครไม่ได้ ขายจานแขกจานแขกซื้อไม่ซื้อไม่หยุดซื้อไม่เลิก
นายแขก
ซื้อไม่ยุบ
ที่
ใช่
คือ
ที่รังสิตเนี่ยของส่งทุกวัน
โทรมาเท่าไหร่ก็ซื้อ
จริง
ของส่งให้จานแขกทุกวันวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้กล่องนะวันหนึ่งสิบยี่สิบกล่องทุกวัน
มีทุกวัน ใช่มีทุกวันอ่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเนี้ย
ใช่
บางทีก็เป็นเนื้อชินตะกัวมั่ง บางทีก็อาจารย์แขกจะซื้อพวกนี้เยอะเยอะที่สุดก็คือ หนังสือ
วาน
อืม
เยอะหนังสือเก่าๆนะ
เวิร์น อ่าหนังสือ
ค่ะ
ไม่ใช่หนังสือ
เยอะ
หนังสือ
ปัจจุบันนะ
อ่าอ่า
เก่าๆนะ
หนังสือเก่าๆเพราะว่า
เยอะ
ตำราหนังสือ
พวกเอ่อออกมาจากจดหมายเหตุอะไร
อ่า
อ่
เก่าๆเงี้ยเราจะ
อ่าอ่าอ่า
าใช่ใช่
ซื้อเก็บแต่หนังสือคนรุ่นใหม่นี่ไม่เอาเลย
อ่าอ่า ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่ามึงเขียนอะไรกันก็ไม่รู้
อืม
ใช่ใช่
คือความรู้มันมั่วเยอะ เราก็ไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่
ใช่ใช่ อืม
อ่า เราก็จะซื้อหนังสือเก่าแต่ถามว่าได้อ่านไหมไม่ได้อ่านหรอกไม่มีเวลาแต่ซื้อ
โหเยอะ เยอะจริงหนังสืออาจารย์เนี่ย
ซื้อมาซื้อมาว่าเออถ้ามีเวลาว่างคิดไว้ว่าถ้าว่าง
กูจะอ่าน
คิดไว้นะ
<laughs> คิดว่า
ถ้าว่างแล้วจะไปอ่าน
แต่ไม่เคยว่าง
แต่บอกเลยว่าเนี่ยมึงไปดูเดสามสี่ลังเนี่ยให้พวกนี้ไปถ่ายดูเด
เออ
สามสี่สิบลังไม่ใช่สามสี่ลังสามสี่สิบลังอ่ะไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลย
เออ ใช่
ซื้อมากระตังนั่นแหละไม่เคยแม้กระทั่งเปิดด้วยแต่ซื้อมา
ใช่
เผื่อว่าง
เผื่อว่างเผื่อว่าง
อ่าแล้วก็ไปอ่านอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
คือสะสมมาไว้ อันนี้คือของสะสม
อืม
มีมากกว่าพระเครื่อง
ใช่
อืม
อ่าพระเครื่องพระเครื่องกับตำราอาจารย์แขกเนี่ยมีไล่ๆกันเลย
ใช่
อืม
อ่ามีไล่ๆกัน อีกอย่างนึงเนี่ยพระเครื่องเนี่ยซื้อไม่เท่ามวลสารนะ
ใช่มวลสารเยอะ
อาจารย์แขกซื้อมวลสารมากกว่าซื้อพระเครื่อง
จริง
ใช่
เหตุผลก็คือพระเครื่องอ่ะกูทำใหม่กูมั่นใจกว่า
อืม
นี่ไงคือมูลเหตุว่า
อืม
มั่นใจกว่าในสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่า
อืม
แต่การที่เราเรียนรู้ในการสร้างพระเนี่ย เราอยากจะได้เนื้อโบราณ แน่นอนการตั้งต้นมันก็ต้องมาจากโลหะโบราณ
ใช่
อืม
อ่า แต่ปัจจุบันเนี่ยมีวัฒนาการของการสร้างเนื้อโลหะ มีสูตรในการคำนวณ
อืม
เราก็เอาโลหะโบราณเนี่ยไปยิงเปอร์เซ็นต์เหมือนเปอร์เซ็นต์ทอง
อืม
แล้วจะรู้เลยอัตราส่วนในการผสมของมัน แต่ปัญหาที่อย่างมาคือตัวตั้งต้นเนี่ยมันต้องเป็นโลหะโบราณ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลโบราณเนี่ยในสมัยอดีตที่เขาสร้างขึ้นมายังไงด้วยเนื้ออะไร เราก็ต้องไปหาเนื้อโลหะในยุคนั้นยกตัวอย่างเช่น ในสมัยสุโขทัย
อืม
สร้างวัตถุมงคลสร้างวัตถุมงคลหรือเครื่องรางรูปเคารพพระเครื่องขึ้นมาเนี่ย แน่นอนเขาไม่ได้ใช้วัตถุเขาไม่ได้ใช้โลหะในสมัยสุโขทัยนะแต่เขาใช้โลหะในสมัยธาราวดีที่เก่ากว่า
อืม ใช่เก่ากว่า
ที่เก่า
สุโขทัย
นั้นอ่า
กว่า
เพราะเขามีความเชื่อโลหะพวกนี้ศักดิ์สิทธิ์
อ่
อืม
ในสมัยสุโขทัยก็เลยเอาโลหะทวามาใช้
า อ่าอ่า
อืม
พอมาในสมัยสมัยลพบุรีที่เก่ารองลงมาจากสุโขทัย
อ่า
พอมาในสมัยลพบุรีปุ๊บในการสร้างวัตถุมงคลหรือวัตถุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยก็จะเอาชนวนมวลสารมาตั้งแต่ยุคสมัยธาราวดี
อ่า
สุโขทัย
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 แล้วก็มารวมเป็นของตัวเองในยุค
แล้วก็มารวมที่
อ่าอ่า
ลพบุรี
ลพบุรี
อ่า
ผสมกับโลหะตัวเองขึ้นไป
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ชั้นที่สองแล้ว
อ่าอ่า
พอมาลพบุรีแล้วมาเป็นอยุธยา
อยุธยา
อยุธยา
อ่า
พอมาในสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะมีการเอาโลหะ ในสมัยทวารวดีสุโขทัย
ธาราวดี สุโขทัย
สุโขทัยลพบุร
ลพบุรีแ
ี
อืม
มาเป็น
ล้วก็โลหะที่มาจากต่างประเทศแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือความหลากหลายเลยความหลากหลายของโลหะเนี่ยจะมาอยู่ในสมัยของอยุธยาที่มีการค้ากับโปรตุเกส
ศรีวิชัยอะไรพวกนี้ใช่ไหมอาจารย์ อ๋อใช่มัน
อืม
มีการค้ากับเปอร์เซียมีการค้ากับจีน
คุยอ่าค้าต่างชาติละ อ่าอ่าอ่า
อืม
เราจะเห็นว่าพวกประแจจีนทองสำริดทอง
อ่าอ่า
อ่าเริ่มมาละ
ม้าล่ออะไรต่างๆเนี่ย
อ่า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 
มันจะมาในสมัยอยุธยานี่แหละ
อ่า
ความหลากหลายในวิชาโลหะในสมัยอยุธยาถึงเฟื่องฟูสุด
อื
ก็มีการเอามาสร้างวัตถุมงคลหรือวัตถุอาถรรพ์จากโลหะทั้งสี่สมัย
ม อืม
อ่ารวมมา พอมาปัจจุบันกรุงรัตนโกสินทร์อ่าก็มีโลหะขึ้นมาใหม่อีกซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์ยิ่งกว่าอยุธยาตรงที่กูค้าขายกันทั่วโลกเลย
อ่า
เออ
มาโลหะมีมาทั้งทองแดงมาจากอินเดียทอง
อ่าใช่
อืมอืม
มาจากสวิต
อืม
ใช่
มีทั้งเงินมาจากสวิตมีทั้ง
อืม
อ่า
เงินมาจากบราซิลทั่วโลก
อืมอืม
อืม
มาในยุคปัจจุบันนี้เลยปัจจุบันนี้คือโลหะมาอย่างหลากหลายแต่ถ้าอยากจะสร้างวัตถุมงคลให้ได้เหมือนเดิมแน่นอนก็ต้องกลับไปหาเหมือนเดิม
อืม อืมอืม ธาราวดี
สุรวดี
ธาราวดี
สุโขทัย
สุโขทัยลพบุรี
สุโขทัยลพบุรี
ลพบุรีอยุธยา
อยุธยาแล้วก็จะมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์
อยุธยา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อนวะโลหะอาจารย์แขกพูดเสมอ มาจากโลหะห้าสมัย
อืม
อืม
สุโขทัยมาตั้งแต่ธารา
ธาราวดี
ธาราวดี
วดีสุโขทัยลพบุรีอยุธยาแล้วก็ธนบุรี
อืม
ก็คือยุคปัจจุบันเลยห้าสมัย
ห้าเลย อ่า
อ่าโลหะเบญจโลหะอาจารย์แขกตั้งชื่อมาเองเลยว่าเบญจโลหะในยุคอาจารย์แขกคือมาจากโลหะทั้งห้าสมัย
เนี่ยแหละเห็นความสำคัญของนวะอาจารย์นะ
นวะโลหะมหาชนวนนี่แหละที่มานวะเนี่ยแปลว่าเก้าอย่าง
<laughs> อ่า
อืม
โลหะเก้าอย่างเมื่อกี้นี่แค่โลหะตั้งต้น
อ่า
ที่เรียกว่าหนึ่งในโลหะทั้งเก้าของนวะโลหะ
อันนั้นคือหนึ่งเดียวนะที่ห้าสมัยอาจารย์เนี่ย
หนึ่งเดียวนะอันนั้นคือหนึ่งเดียวของอาจารย์แขกนะ
หนึ่ง คือหนึ่งเดียวนะ
หนึ่งเดียวในนวะโลหะก็ต้องมาผสมเจ้าน้ำเงินชิ้น
อ่า
ชิ้นสังกะสีสองผสมสังฆวานอนผสมเงินผสมทองคำ
อ่า
อืม
อ่าผสมดีบุกให้รวมกันเป็นเก้าอย่าง
ใช่
อ่าให้เรียกว่านวะโลหะคำว่ามหาชนวนแน่นอนอย่างที่บอกมันมาจาก
เนี่ย
ทวาไล่มาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน
อืม อืมอืมอืม
และอาจารย์แขกเป็นมนุษย์ที่สร้างวัตถุมงคลไม่สนว่าขายได้หรือขายไม่ได้
ใช่
ทำสนองความอยากตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง วัตถุมงคลทำขึ้นมาไม่จำเป็นว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้
ก็สังเกตขออาจารย์ไม่มีเนื้อทองแดงนะครับ
อ่าไม่มีไอเนื้อ
ใช่
เนื้อ
ใช่เนื้อเนี่ย
ธรรมดาที่ท
เนื้อทองแดงโรงงานอาจารย์ไม่ทำนะ
ไม่มีนะ
ำขนาดว่าเหรียญปั๊มนี่ยังไม่อยากจะทำเลย
เออสังเกต
อืม
ทำเหรียญปั๊มรุ่นสุดท้ายก็คือหนุมานตัวครูกูผู้ชนะ
อ๋อใช่
ก็ไม่มีทองแดง
ของพ่อท่านเขียวก็ไม่ทำเนื้อธรรมดา
ใช่
ไม่มี
เอาชนวนมวลสารทั้งหมดมาหลอมแล้วก็รีดเป็นแผ่นแล้วก็มาปั๊มหนักกว่าอีกโรงงานบอกจานทำแบบเนี้ยไม่คุ้มหรอก
อืม อืม เจ๊งก็เจ๊งอ่ะ
ที่สำคัญคืออธิบายให้คนเข้าใจว่าทำแต่เนื้อชนวนมวลสารคนไม่เชื่อด้วย
ใช่
ใช่
อ่าก็เลยง่ายๆเลยเอาเลิกทำไม่เอาแล้วปั๊มอ่า
รอแม่งเลย
มาเอาหล่อดีกว่าแพงช่างมันเลยไม่ต้องมานั่งเถียงกันเราก็เลยเอาความแปลกๆในการทำเหรียญหล่อบางๆอาจารย์แขกเป็นคนหล่อเหรียญหล่อออกมาบางแวบคนแรกในประเทศไทย
หล่อจิวเวลรี่ ถูก ถูก
เหรียญแรกที่ทำก็คือเหรียญหลวงพ่ออินวัดอินบุผา
ใช่
ปกติอาจารย์
ราม
แล้ว
หล่อต้องหนา ขออาจารย์บางเฉียบ
อ่าบางแวบเหมือนปั๊มเลยพอออกมาที
บาง
เออ
แรกปุ๊บคนทุกคนเอ้ยปั๊มที่ไหน
ปั๊มนี่
ปั๊ม
แต่พอเห็นหูเฮ้ยหูมันขวางมันปั๊มไม่ได้มันต้องหล่อ
ใช่ใช่มันหล่อ
หูหล่อได้บางนี่เลยเหรอนี่ไงคือความสะใจของอาจารย์แขก
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันการสร้างวัตถุมงคลทุกรุ่นของเราเนี่ยเนื้อโลหะเนี่ยทุกวันนี้ไม่หยุดซื้อเลย
อืม จริง
ในในในขนาดวันเนี้ยในขนาดวันเนี้ยก็ยังก็ยังลายไป
อืม
พอเข้ามาโชว์ปุ๊บมันไปขุดได้เต่าสำริดมาสิบสามตัวเราก็ว่าเอ้ยพอดีเลยกูอยากทำเต่าเรือนมันหน้าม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 าสิบสามตัวได้เท่าไหร่อาจารย์ครับผมเอาอาจารย์แค่ล้านสามพอตัวละแสน
ก็ ก็อย่างที่อาจารย์พูดจริงอ่ะ
ตัวละแสนอ่ะวัตถุมงคลเต่าอ่ะตัวละแสนยังซื้อมาเลย
ก็อย่างที่บอกอาจารย์ ขายใครไม่ได้ก็ขายอาจารย์คนเดียว
ใช่แล้วก็ซื้อ
<laughs> ใช่
<laughs> มันง่าย
ซื้อโดยไม่สน
จริง
มันง่ายสุด
แล้วก็
จริง
ขายใครไม่ขายอาจารย์คนเดียว
ที่สำคัญนะไม่ได้ซื้อเก็บไว้เก่าๆไม่มีประโยชน์อ่ะคุณหลอมเลย
อืม
หลอม
อืม
ที่มาของตะกรุดสามกระสอบพกไม่หมดก็คือหลอมเลย
เออใช่จริง
แล้วก็เอามารวมรวมกันสร้างเหมือนกับจีเจาะวันนี้ก็เหมือนกัน
อืม อืม
จีเจาะวันเนี้ยเราทำแบบให้โดนใจทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่
อ่
คนใหม่
คนเก่าเนี่ยยังติดรูปลักษณ์ของเนื้อทองสัต
า สตาร์
สตาโลหะ
ตโลหะ
โลหะอืม
ซึ่งทองสัตตโลหะทำยากมากนะ
ใช่
ถูก
ไม่ใช่ทองเหลืองนะเป็นทองเป็นเป็นการเล่นแร่แปรธาตุก็คือทองสัตตโลหะเนี่ยถ้าเองไปโดนความร้อนเนี่ยเนื้อมันจะออกแดง
เออ
อ่ะ
อืม
แต่พอเองเอาที่มันร้อนๆอยู่เล่นไปจุ่มน้ำเย็นมันจะเป็นสีเนี่ยมันจะกลับมาเป็นสีเหลืองทอง
อืม
มันไม่ได้ทองเหลืองนะเออ
มันไม่ใช่ทองคำและมันก็ไม่ใช่ทองเหลืองแต่มัน
แล้วมันไม่ใช่ทองเหลืองแล้วมันก็ไม่ใช่
เออ
เป็นวิชาเล่นแร่แปรธาตุ
ทองแดงด้วย
เออ ต้องบอกก่อนนะ
ในสมัยอดีตของครูบาอาจารย์ทางใต้โบราณก็เลยเรียกว่าถูกเรียกว่าทองสตาโลหะ
อืม
คือมันมีส่วนผสมทั้งหมดเจ็ดชนิด
อืม
หลักๆเลยมีเจ็ดชนิดแต่ความพิสดารของมันคือหล่อมาแล้วเนี่ยเนื้อมันจะออกเป็นสีทองแดง
อ๋อออกออก
ตอนแรก
แต่ถ้าเราไปเผาไฟให้ร้อนแล้วจุ่มด้วยน้ำเย็นมันจะกลายไปเป็นสีเหลืองเหมือนทองคำ
ทองแดง เหมือนทองคำ
ๆอืม
อ่าอันนี้ก็คือเนื้อทองสตาโลหะ
อืม เนี่ยเหมือนไหมล่ะ
แต่ไม่ใช่ทองคำนะ
ใช่แต่ไม่ใช่ทองคำนะ
เนี่ยเหมือนไหมล่ะ
อ่าไม่ใช่ทองคำนะคะ
ไม่ใช่ทองคำใช่มันจะเหมือนทองคำ
เหมือน
แต่เหมือน
มาก
ไหมล่ะ
ทองคำแต่ไม่ใช่ทองคำนะคะ
แต่มันไม่ใช่ทองคำ
อืม
แต่ส่วนผสมมันเนี่ยค่อนข้างจะพิสดารและขั้นตอนในการทำเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยาก
อืม
มากๆ และที่สำคัญคือโลหะที่เอามาหลอมมันเนี่ยเอาโลหะทองเหลืองปัจจุบันมาทำก็ไม่ได้ มันต้องตั้งต้นมาจากสูตรโบราณเพราะมันเป็นวิชาโบราณ
อืม ก็ตั้งต้นใหม่เลย
อืม
มันต้องตั้งต้นมาจากเนื้อโลหะสมัยโบราณ
ง่ายๆอืม
เพราะในความยากของทองสตาโลหะเนี่ย
อ๋อ หาของโบราณยาก
หาของโบราณในการมาทำก็
ใช่
เออเพราะว่าหาของเก่าอะยาก
ยากแล้ว เนี่ยคือความยากของทองสตาโลหะ
เนี่ยสมาชิกข้ามมองข้ามนะ
สมาชิก ที่สมัยอดีตที่ออกจิ้งจกเรียกล่าจีจ้าวาเคเนี่ยก็จะเป็นทองสตาโลหะเนื้อเดียว
อืมอืมอืม
อืม
คราวนี้คนบางคนก็ยังติดอยากได้ทองสตาโลหะ
อืม
อยากได้ทองสตาโลหะและการทำทองสตาโลหะเนี่ยต้นทุนสูงมาก
ใช่
ถูก
ต้นทุนสูงมากซึ่งปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยอาจารย์แขกทำได้แต่สมัยก่อนอ่ะมีคนทำให้
อืม
อืม
มีลูกศิษย์มาออกตังค์ทำให้ไม่งั้นก็ไม่ได้ทำแต่ตอนนี้คือเราทำด้วยตัวเองได้แต่ก็ไม่มากนะ
อืมอืม อืม อืม
อืม
ไม่ได้มาทำเป็นจำนวนมากแบบสมัยอดีต
ก็สังเกตของวัตถุมงคลอาจารย์ออกสตะมันน้อยไม่ได้ออก
น้อยน้อย
ใช่
เยอะแต่สมาชิกเขาชอบมองข้าม
น้อยเพราะว่า ทำแค่อยากได้มีทำแค่อยากให้รู้ว่ายังทำได้อยู่
อืม
อืม
เออ
ทำให้อยากให้อยากให้สมาชิกวงการพระเครื่องทั้งหลายเนี่ยเขายังรู้ว่าวิชาทองสตาโลหะยังมีคนทำเป็น
แต่พูดถึงนอกจากอาจารย์
อืม
นอกจากจะแขกไม่เคยมีใครทำเป็นไม่มีใครทำเหตุผลเพราะว่า
แขก เออผมไม่เคยได้ยินว่าสตาโลหะเลย
หนึ่งมึงอธิบายเขายากว่าเนื้อโลหะแพง
อืม
สองมึงทำเพื่อเน้นขาย
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันต้นทุนสูงเนี่ยเปอร์เซ็นต์เสี่ยงในการขายไม่ได้ก็สูงด้วย
อืม
แต่อย่างที่บอกอาจารย์แขกเป็นมนุษย์ที่ไม่สนไง ขายได้ไม่ได้ไม่รู้กูอยากทำอ่ะกูก็ทำขึ้นมา
อืม อ่าอ่าอ่า
ส่วนจีเจาะเนี่ยในยุคนี้ในปีนี้พศนี้ที่ทำออกมาเนี่ยมีสองเนื้อ
อืม
ก็คือเนื้อนวโลหะมหาชนวน
อืม
กับเนื้อทองสัตตโลหะแบบเดิม
อืมอืม
อ่าเรามีสองกล่องเลยเรา
อ่าอ่าอาจารย์บอกเลย
กล่องของวิสันด้วย
อ่าวิสาพลาสติก
ก็คือสีเหลืองเนี่ยเป็นเนื้อทองสัตตโลหะ
อืมอืม
ค่ะ
อ่าแล้วก็สีฟ้าเนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะมหาชนวน
เนื้อนวะ ค่ะ
อืม
ตอกเลขตอกโค้ดที่ใต้ท้อง
อืม
ชัดเจนแยกเลขแยกโค้ด
โค้ดไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์อ่าอ่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าอ่าอันเนี้ยคือเนื้ออะไร
แต่จริงจริงจริงดูเนื้อก็รู้เลยอาจารย์มัน
อ่า
ใช่
ต่างกัน
แต่บางคน
แต่เนื้อเนี่ยมันมีแบบนี้นะ
ไม่โอกาสกลับใช่ไหมอาจารย์อ่า
ใช่ เนื้อทั้งสองเนื้อเนี่ยเนื้อนวโลหะมหาชนวนเนี่ยถ้าเองใส่ไปนานๆมัน
อืม
กับดำ
จะดำเพราะมันผสมทองคำเยอะมากมัน
อืมกลับดำ อ่าอ่ามัน
อืม
จะดำ
จะกลับดำ
มันจะกลับมาดำเหมือนกิ่งวัดสุทัศน์
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แต่ไอเนื้อทองสตาโลหะถ้าเองใส่ไปนานๆมันจะเขียว
อ๋อมัน
อืม
เหมือน
จะเขียว
อืม
สำริด
อาจารย์อ๋อ
อืมมันจะเพราะมันมีเนื้อสำริดเยอะ
มันจะมันจะเขียวเหมือนกับเทวรูปเหมือนเนื้อเทวรูปโบราณ
เพราะเป็นสำริดเก่าเก่า ที่อาจารย์ใส่ของเก่าไว้
ใช่
อืม
อ่า
เพราะนี้คือความแตกต่างแล้ววันหน้าเนี่ยมันแยกไม่ได้หรอกว่าเนื้ออะไร
อ๋อ
แต่มันจะแยกได้ตรงที่ว่ามันโค้ดอะไร
โค้ด อ่าโค้ดโค้ดไม่เหมือนกันเออ
อ่าโค้ดมันไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
คราวนี้จีเจาะบลาเคเนี่ยมันมีสองเวอร์ชั่น
อืม
แล้วแต่จริตคนที่อยากได้
แล้วแต่จริต
อ่าแล้วแต่จริตคนที่อยากได้อาจารย์แขกยังยังใช้สองสองเนื้อเลย
เออ อ่าอ่าไม่เหมือนทั้งทั้งสองเนื้อเลยอาจารย์
เนี่ย ตัวอาจารย์แขกใช้สองเนื้อเลย
ทั้งสองเนื้อเลย
ใช่ก็คืออันนี้เนื้อนวะ
อ่าในขอ
อันนี้เนื้อทองสตาโลหะใช้สองเนื้อเลย
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าใช้สองเนื้อเลย แต่เนี่ยอ่ามันจะค้ำๆหน่อยเพราะว่าตอนที่เขาไปเลี่ยมเนี่ยเขาไปลนไฟ
อ๋อมันเลยโดน
อ่าพอไปลน
อืม
อืม
ไฟปุ๊บผิวมันก็เลยเริ่มกลับก็อย่างที่บอกกันมันโดนไฟแล้วมันต้อง
อืม เริ่ม
กับดำ
จุ่ม
อันนี้
จุ่มน้ำ
ต้อง
เริ่ม
เย็น
จมน้ำอืมต้อง
เออเออ
ต้องจุ่มน้ำเย็นมันถึงจะกลับมาเหลือง
จมน้ำ
อันนี้มันออกเขียวๆอะนะ
อ่ามันออกเขียวๆหน่อยมันต้องมันต้องจุ่มน้ำเย็นแล้วมันถึงจะกลับมาเหลือง
อ่ามันออกเขียวๆอืม แต่เขาไม่ได้จุ่มใช่ไหม
มันจะมันเรียก
เขาไม่รู้
อ๋อ
พลาสติก
ไงเขาเรียกว่าติ
เออมันเรียกพลาสติกเออมาโดนไฟเออ
<laughs> มาลนไฟ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่เราเอาพกติดตัวนี่แหละ
อืม
คราวนี้ด้วยมันเป็นวัตถุมงคลในตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกรอบของมดัสยาม
ครับ
อ่าแล้วรู้สึกตอนนั้นที่ออกไม่ได้ใช้ชื่อรายการบรรตะเลยนะ
ใช่
ใช่
อ่าแต่มันกลับมาเป็นอีกรอบของวัตถุมงคลและที่สำคัญคือรูปลักษณ์มันสวยขึ้น
พุทธา สวยขึ้นสวยเลย
ใส่เคสได้เต็มที่เพราะเป็นโรงงานระดับระดับจิวเวลรี่
ของเก่าไม่มีใช่ไหมหางตะวันดาว
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
จิ้งจกธรรมดาไม่มีความ
ลืมลืมตาอ้าปากก็ไม่มีนะอาจารย์
ไม่มีความสวยเลยเพราะตอนนั้นน่ะทำสวยมาแล้วโรงงานหล่อไม่ได้
มันไม่ได้เป็นสามมิตินะมันเป็นแค่นูนขึ้นมา
อ๋อ
ใช่
เฉยๆอาจารย์
มันไม่ได้สามมิติเพราะว่าโรงงานมันหล่อไม่ได้
เออ เออตาก็ไม่มีโปนออกมาอ้าปากไม่อ้าปาก
ใช่มันก็เลยต้องทำทำได้แค่นั้นอ่ะปากก็ไม่อ้าด้วย
อืม ไม่อ้าปากไม่มีตา
ไม่มีอะไรเลยรายละเอียดอะไรก็ไม่มี
หางไม่ตะวันดาวเออเออเออ
อาจารย์นิดนึงอ่ะสมาชิกเขาจะมีคนมาถามว่าพุทธคุณอ่ะจะคล้ายๆกับ
อ่า
ดูแลอ๋อไม่พอ
แมงปอไหมที่ที่เวลาพกแล้วถ้าแมงปอเข้าบ้านจะมีลาภพิเศษ
อันนี้จิ้งจกเข้าบ้าน
อันนี้จิ้งจกถ้าสมมติเห็น
อ๋อเต็มบ้าน
เต็มบ้าน
จิ้งจก <laughs> คือจะเรียกจิ้งจกเข้าบ้านใช่ไหมอาจารย์
มันจะ
หรือว่า
คือ
เรียกนะ
ยังไง
มันมี
มันจะเรียก
มันมันมีพลังงานชีวิตที่เหมือนกัน
มันจะเรียกจิ้งจก
อืม
อ่ามันมีพลังงานชีวิตที่เหมือนกัน
แต่ถ้าจิ้งจกร้องคือดีใช่ไหมอาจารย์ถ้าเราพก
ดีดี
อ่าโอเค
อ่า
อ่าดี
โอเค
มันกลับกันแล้วนะ
หรือเห็นจิ้งจกมันจะดี
อ่าโอเคโอเค
มันกลับกันแล้วนะเมื่อก่อนก่อนออกจากบ้านจิ้งจกร้องเฮ้ยอย่าไปดีกว่าเว้ย
อ่า อ่าแต่เนี้ย
อ่า
แต่ถ้าพี่พกมันร้อง
โอ้จิ้งจกร้องได้ตังค์แน่นอน
ไปเลยคุณมีโชคแน่
อืม
พี่พกปุ๊บพี่รีบตามหาจิ้งจกในบ้านเลยนะ
แล้วคาถาอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีเหมือนรุ่นแรกนะ
อ่าไม่มีไม่มีไม่ต้องใช้อันนี้อันนี้คืออย่างใช้ได้เลย
โอเค
ได้ค่ะ
อ่าใช้ได้เลย
โอเคโอเค